สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับผมนะครับ ลูกค้าโครงหลังคานะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาร้านนะครับต่อเติมโครงหลังคา จอดรถแล้วก็โรงครัวนะครับ แล้วก็ ครอบหน้าตรงหน้าต่างนะครับ กันศาสตร์ทุกชนิด หลังคาโรงจอดรถทุกชนิดนะครับผมนะครับ ก็ วันนี้ผมนะครับช่างตั้มนะครับก็นะฮะเอางานนะครับมาฝากนะฮะ ลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แฟนเพจ ของทางร้านน้องสาวสแตนเลสนนทบุรีนะครับผมนะวันนี้ก็ผมจะมาส่งงานนะครับ วันนี้มาส่งงานที่ ซอยพหลโยธินห้าสิบเก้า หมู่บ้าน อะไรใสนะผม หมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรใสๆเนี่ยแต่แต่ไม่ใช่น้ำแข็งใสนะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของ นักแสดงนะครับ นักแสดงพระเอก ชื่อดังสมัยก่อนนะครับ อของบ้านลูกค้าก็ของบ้านพี่กิติพงศ์นะครับ ก็วันนี้ได้มาต่อเติมนะครับลงจอดรถนะครับ ความยาวอยู่ที่สิบ สองเมตร ความกว้าง ยืดออกจากจากจากยืดออกจากผนังสามเมตรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะผมก็จะขึ้นมาทดลองนะความแข็งแรงนะครับเพราะลูกค้าหลังนี้ก็ติดตามผมมาจากทางเพจ Facebook นะครับ ชอบผมรีวิวงานนะแกบอกเป็นลูกทุ่งดีนะครับ แสดงสดดีนะครับ ไม่ต้องจัดฉากนะแล้วแล้วก็ลูกค้าเป็นนักแสดงด้วย ก็เลยคุยกัน เขาเรียกว่าอะไรนะถูกอกถูกใจถูกคอกันนะครับ ก็เลยให้ผมเข้ามาประเมินราคานะครับ แล้วก็พูดคุยกันรู้เรื่องนะครับ พูดคุยลูกค้าบอกคุยกันตามรู้เรื่องนะครับผมแล้วก็ ราคา มาตรฐานนะครับ ก็เลย ไปดูมาหลายๆร้านละผลสุดท้ายก็มาจบที่ร้านเรานะครับ ลูกค้าชอบเรื่องความแข็งแรงนะครับเพราะน้ำหนักตัวผมเนี่ยก็ประมาณเก้าสิบโลนะครับผมนะครับ ก็วันนี้ผมก็นะครับก็จะมาชี้แจงครับว่า โครงวัสดุเราเป็นอะไร และหลังคาที่ผมขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้คืออะไรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับแผ่นหลังคาตัวนี้เป็นแผ่นอ่า อ่าเมทัลชีทพีโฟมนะครับ สีเทา เทาด้านนะครับ สีเทาด้านนะครับ แผ่นหนา ศูนย์จุดสี่ นะครับ ยี่ห้อของบลูสโคปนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นเมทัลชีทกุ พีโฟมหนาหนึ่งนิ้วด้านล่างเป็นผิวส้ม สีขาวนะครับผมนะครับ ชนผนังเราก็ใส่เป็นชนผนังปูนนะครับ แล้วก็ กรีดแล้วก็ยัดแฟลชชี่เข้าไปแล้วก็เก็บด้วยซิลิโคน ตัวนี้เราใช้วิธีการยาน้ำยานอกในสองชั้นนะครับ แล้วก็หัวนงหัวน็อตก็ใส่เป็น อ่าน็อตเมทัลชีทสีเทานะครับผมนะครับก็ก่อนอื่นนะครับงานทุกหลังผมก็จะเป็น คิว ซี ให้ลูกค้าทุกหลังเลยนะครับก็จะขึ้นมาตรวจเช็คนะครับการรั่วซึมแล้วก็มีริ้วรอยตรงไหนมั่งครับเคสนี้ก็ทำรางน้ำฝังในตัวซึ่งเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับผมเกรดสามศูนย์สี่ นะครับตัวนี้เป็นโครงเหล็กเบิ้ลสองชั้นนะครับผม อ่าคานด้านล่างนะครับผมก็เป็น อ่าห้านิ้วคูณสองนิ้วนะครับกรอบรอบตัวนะครับวิ่งวิ่งรอบตัวเป็นบัวผมใช้ห้าคูณสองนะครับก็เดี๋ยวเราชมความแข็งแรงกันข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวก็ ลงมาชมด้านล่างกันนะครับอันนี้ก็ผมก็ขึ้นมาทดสอบนะครับมาเดิน มาเดินนะครับเดี๋ยวตากล้องเชิญตามผมมานะครับผม นะครับ มาเดินดูนะพา พามาชมนะครับความแข็งแรงของงานนะผมนะครับว่ามีตรงไหนที่เกิดอาการรั่วซึมหรือยาซิลิโคนแล้วเป็นตามมดตามแมวนะครับเราก็จะได้ให้ช่างซีล เก็บงานนะครับผมนะครับเราก็ผมก็จะเป็น คิว ซี ทุกหลังเลยนะครับไม่ว่าเป็นงานประตูสแตนเลสหรืองานต่อเติมโครงหลังคาจอดรถจอดลาแบบนี้เราคือมืออาชีพเราคือต้นฉบับอยู่แล้วนะครับผมนะครับ นะก่อนอื่นก็เดินเดินดูกันก่อนนะครับผม แล้วก็มา test ความแข็งแรงกันนะครับผม นะครับตัวนี้ แข็งแรงจริงนะครับผมนะครับตัวนี้ก็ สบาย นะครับสบายสบายเลยนะครับ สองรอบแล้วนะครับผมเรามา test ความแข็งแรงกันนะครับ นะฮะ กรอบรอบตัวก็ใช้เป็นสีเทาทั้งหมดเลยนะครับผม flashing ชนมาชนผนังก็จัดเต็มจัดหนักเลยนะครับผม เรา ขายความแข็งแรงแล้วก็ งานฝีมือนะครับเราไม่อ่าแค่มา ถ่ายแค่ให้ดูว่าสวยงามแต่จริงๆแล้วต้องทำแล้ว แข็งแรงทนทานนะครับนะฮะ นะฮะถามว่า อ่าทำไมผมบอกว่าแผ่นบลูสโคปนะฮะมันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ นะครับ ตากล้องเห็นไหม บลูสโคป นะฮะ มีโค้ดเลยนะครับเราเราไม่ได้บอกแค่ปากอย่างเดียวของจริงมันจะมีโค้ดบอกเลยบลูสโคปความหนาเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ทำจริงจบจริงนะครับไม่มีการทิ้งงานนะครับผมนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ด้านตัวนี้ก็จะเป็นนะครับทางด้านรางน้ำนะครับผม ตัวนี้เป็นรางน้ำสแตนเลสฝังฝังอยู่ข้างในโครงเลยนะครับผมแล้วก็เก็บสีเทานะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวน็อตเป็นสีเทาทั้งหมดเลยนะครับผม นะพอดีอยู่ใกล้สนามเมืองดอนเมืองครับเครื่องบินก็กำลังขึ้นเลย นะครับงานงานทุกชิ้นงานนะครับก็จะผ่านผม คิว ซี ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ด้านล่างหรืออยู่ข้างบนนะครับเราจะเน้นนะครับในการทำงานเรียบร้อยแล้วก็ ให้งานออกมาดีที่สุดนะครับแล้วก็ต้องรับน้ำหนักได้จริงนะครับผมนะครับแล้วก็ test เรื่องน้ำเรื่องความแข็งแรงนะครับก็ผมกับตากล้องผมก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองร้อยโลเหมือนกันนะครับแต่ก็เมื่อสักครู่กี้ตีกาไปสองม้วนนะครับผมโครงไม่มีสั่นนะครับ ทำแล้วต้องจบโครงไม่มีสั่นไม่มีดิ้นนะครับถึงจะผ่านนะครับผมนะสไตล์ ที่อื่นยังไงไม่รู้นะครับแต่ที่น้องสาวสแตนเลสทำแล้วต้องจบนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรา ไปชมกันข้างล่างเลยตัวนี้ผมใช้เป็นเสาเดี่ยวนะครับสี่นิ้วคูณสี่นิ้วนะครับผมความหนา สองจุดสาม มิล ส่วนใต้ล่างครับก็จะเป็น รางน้ำฝนฝังในตัวนะครับ กันทันนะครับผมใช้เป็นสี่นิ้วคูณสองนิ้ว แปรรับแผ่นผมใช้เป็นนิ้วสองคูณนิ้วสองเหลี่ยมนะครับวางคู่ เพื่อให้เกิดการแข็งแรงแล้วก็ สไตล์เรียบหรูโมเดิร์นดูดีนะครับด้านล่างผมใช้เป็น เมทัลชีท พี ยู โฟม ผิวส้มสีขาวหนาหนึ่งนิ้วนะครับผมนะครับก็จะมีเสาทั้งหมดด้านหน้านะครับจะมีทั้งหมดสี่ต้นนะครับ ส่วนด้านในนะครับเราจะฝากกับตัวบ้านนะครับผมนะฮะใช้คานเป็นสี่คูณสองนะครับแล้วก็ใช้ปุ๊กตะปูนะหรือปุ๊กเข็มความยาวประมาณห้านิ้วนะครับผม นะครับ สวยๆเลยโครงลูกค้าเลือกเป็นสีเทานะครับมันก็จะตัดกับสีขาว มองแล้วก็กลมกลืนเรียบร้อยนะครับผม นะครับส่วนตีนเสาส่วนตีนเสาตัวนี้ก็ เราก่อปูนล้อมล้อมรอบทั้งหมดเลยเพื่อมาให้น้ำมันไปกัดไปซอกกินแผ่นเพจข้างในนะครับ ท่อตัวนี้เราก็ทาสีให้เสร็จเลยนะครับก็ต่อลง ต่อลงท่อเมนหลักของลูกค้าให้ครบชุดนะครับผม เสาตัวนี้เป็นสี่คูณสี่นะครับลูกค้าเลือกเป็นนกสไตล์โมเดิร์นนะครับเรียบๆนะไม่ไม่ไม่เลือกเป็นเสาถักนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันเกะกะเวลาเราใช้พื้นที่นะครับผมนะครับ นะฮะอันนี้ก็สวยๆนะครับจัดให้เลย นะครับ พิกัดงานก็วันนี้อยู่ที่ พหลโยธินห้าสิบเก้าขอไม่ใช่ นะครับก็ นะฮะ ก็เดี๋ยวขอเชิญลูกค้าแป๊บนึง ครับผมพอดี ลูกค้าวันนี้ไม่ได้ไปแสดงหนังนะครับมาพอดีมารอรับส่งงานของทางร้านเรา ก็ก่อนอื่นครับก็สวัสดีครับพี่กิติพงศ์นะพี่นะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กิติพลกิติพล
อ่าพี่กิติพล นะครับก็วันนี้ผมได้มาทำการรีวิวส่งงาน
ครับ
ก็มาตรวจเช็คความแข็งแรงละที่ได้คืนไปสองม้วนละ
ตีลังกาป่ะ
ตีกาครับ เดี๋ยวพี่ชมใน
ได้ได้เลยครับ
ในในเพจได้เลย
ครับครับ
ก็มีพอดี เอฟ ซี เขาขอเขาขอมาแล้วหลายคนเลยว่าเออ ไม่ได้เห็นคลิปตีกานานละ
อ๋อได้ดีครับ
วันวันนี้ก็จัดให้แล้วสอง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 ม้วน
ครับไม่ไม่ไม่ทะลุลงมาโอเคยังมายืนอยู่ตรงนี้
นะครับผม ครับผม ใช่น้ำหนักก็ประมาณเก้าสิบบวก
ครับ
ก็ไม่มีการทะลุลงมาเลยพี่นะแล้วกี้ผมกระโดดตีกามีเสียงมีอะไรไหมโคมคามไหมนิ่มไม่ได้ยินนะนั่นแหละก็ข้อดีของมันเนี้ยงานเราแข็งแรง
ครับ ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินอ่า ครับ
มันก็จะไม่โคมคาม
ครับ
ขณะผมโดดตีกามันมันซับเสียง
ครับ
ขาแผ่นตัวนี้หนาแล้วก็
ครับ
โครงสร้างของเราเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ว่าค่อนข้างได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดเลยเพราะว่าระยะวางแปรจันทันเนี่ยเราเน้นไม่เกินระยะหนึ่งเมตร
ครับ ครับ
ของวิศวกรออกออกแบบมาแล้วก็ไอ้พวกแปรเนี่ยเราวางอยู่ที่ประมาณหกสิบเซน
ครับ
แล้วเราใส่สองเส้นสองเส้นคู่
อืม ครับ
โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวขอ ให้พี่กิติพลนะครับ
ครับ
แนะนำฝากร้านหน่อยว่าทางร้านน้องสาวสแตนเลสมาให้บริการถึงบ้านแล้วประทับใจ
ครับ
แบบไหนบ้างครับก็เดี๋ยวช่วยแจ้งกันนิดนึง
ก็ เริ่ม เริ่มต้นจากเอ่อหนึ่งในเรื่องของการพูดคุยนะครับแล้วก็สองก็คือ
อ่ะ ครับผม ฮะ
คุยแล้วตกลงกันถูกคอแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องของราคาที่เหมาะสม
อ่า
นะครับแล้วก็ประทับใจแรกก็คือวันแรกที่น้องๆมาทำงาน
ครับผม
มาเร็วมากเลยแล้วก็มาถึงปั๊บก็เริ่มลงมือทำงานแล้วก็แบบดูแลพื้นผิวที่เราเพิ่งทำใหม่
อ่า โปรเทค ครับผม
เป็นอย่างดีนะครับรวมทั้งกำแพงกำแพงด้วยแล้วก็ทำงานเนี่ยสังเกตดูว่าแทบจะไม่พักผ่อนกันเลยอ่ะเออกินข้าวกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำต่อทำต่อเลยอ่ะฮะ
ครับ ครับผม <laughs> ทีมงานวัยรุ่นครับผมมืออาชีพ
ตลอดเวลาที่มาทำทุกวันเนี่ยก็คือขยันขันแข็งทุกคนนะครับแล้วก็อัธยาศัยดี
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ
อ่า
แล้วก็ผลงานที่ออกมานี่เรียกว่าถูกใจมาก
ถูกใจมากนะ
ครับตอนนี้ก็มีคนในซอยนี้มาแอบดูมาสอบถามอยู่หลายๆคนก็แนะนำไป
ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับ
ก็ก็เดี๋ยวขอฝากอ่าที่เขากำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสหน่อยนะครับก็อ่าถ้าชอบก็ให้ติดตาม
ครับ ติด ติดตามทั้งตั้มนะครับแล้วก็น้องแต่เลดด้วย
ครับผม น้องสาวสแตนเลสนะ
นักสาวแต่เลดครับ
ครับผมก็พี่ก็ส่วนการเบิกมัดจำเบิกเงินยังไงไม่ไม่มีการวุ่นวายกับเจ้าของบ้านเนาะ
ไม่ไม่มาครับเมื่อกี้ก็เลยจัดการโอนให้ก็ยังแปลกใจบอกโอ้ยแล้วมาจำอย่างเดียวแล้วตังค์ไม่เบิกเลย <laughs> วันนี้ก็เลยจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ต้อง ใช่ต้องให้งานเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ต้องใช้ได้งานจริงเดินขึ้นไปแล้วโครงไม่โยกไม่สั่น
ครับ อ่าครับ
นะครับแล้วเวลาผมเดินขึ้นไปหรือผมตีนกายเนี่ยโครงไม่มีสั่นเลยเพราะผมจะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักเพราะงานแบบนี้ถ้าเราทำไม่ถูกวิธีหรือไม่ได้
ครับ
สัดส่วนของ detail ของงานเนี่ยมันก็จะไม่เรียบร้อยนะครับเราจะไม่ไม่สามารถไปขึ้นตีนกาได้เพราะมันเป็นอันตราย
ครับ ครับ
นะครับเพราะพวกนี้ก็ถ้าไม่เชี่ยวชาญหรือไม่คล่องก็ห้ามไปเรียนแบบนะครับผมแต่ถ้าเรียนแบบได้โครงสร้างเราต้องได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับความแข็งแรงต้องมาอันดับที่หนึ่ง นะครับแล้วมาก็เรียบร้อยวันนี้ วันนี้ลูกค้าก็ถูกใจ
ได้ครับได้
นะฮะก็เดี๋ยวให้เครดิตหน่อยสมมติว่ามีเท่าประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
โอ้ยเอาไปเลยเต็มร้อย
อ่าลูกค้าให้เต็มร้อยเลยโอเคก็ อันนี้อันนี้ขั้นตอนก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วก็มีการ protect เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดล้างพื้นนะครับฝาดบงฝาดพื้นให้ลูกค้าทั้งหมดเก็บสีที่เวลาเราไปโดนนิ้วมือนิ้วมือเวลาเราทำเราก็ ทำให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราเข้ามาทำโอเคก็วันนี้ผมยังตั้มแล้วก็เจ้าของบ้านพี่กิตติ
ทน
พล
ครับ
นะครับ ขอ จบรีวิวสั้นๆนะครับ ฝากโครงหลังคาโรงจอดรถเอาไว้สำหรับลูกค้าพี่เพื่อน เอฟ ซี ที่กำลังมองหาโรงจอดรถจอดลาอยู่นะครับ หลังคากันแดด นะครับ ก็ให้ติดต่อผมได้เลยนะก็ลูกค้าก็เชื่อมือเชื่อใจ นะครับ ก็ ฟังจากลูกค้ารีวิวตะกี้ได้เลยครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้ตัดสินใจเอาว่าทีมงานของผมมืออาชีพหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่มากครับผมครับที่ช่วยรีวิวงาน
ครับครับสวัสดีครับ ครับ
ดี อันนี้ผมก็ไม่ได้มาจัดฉากหรือมาเตรียมอะไรนะ ผมก็เรียกลูกค้ามารีวิวเลย
ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนด้วย
ครับผมทีมงานสำคัญ
ครับ
นะครับ ทีมงานของเรา
สุดยอดเลย
คือเป็นทีมงานมืออาชีพนะครับโดยตรงเลยนะครับ
ครับ ครับ
เราเป็นโครงหลังคาโดยตรงก็ปีหนึ่งเราทำทั้งปีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
งานหลังคาวันนี้เพราะว่าน้องๆผมกับทางน้องๆผู้หญิงเนี่ย ทีมงานเราค่อนข้างฟูลแล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
อ่า
เราทำงานกันแล้วงานก็ไวนะพี่เนาะ
ไหวไหวไหว
แต่ถ้าไม่รอผลิตแผ่นเพราะบลูสโคปเนี่ยมันต้องใช้เวลาผลิตประมาณ สองถึงสาม วันเพราะมันเป็นแผ่นนอกของออสเตรเลีย
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นแผ่นนำเข้าเนี่ยก็จะไว
ครับ
นะครับ เพราะว่าเราเน้นของดีให้ลูกค้าเลย ก็รอรอแค่สองวันนะพี่เนาะ
ครับผม
เออแล้วก็ผมก็ปูแล้วก็เก็บงานอีกวันนี้วันสุดท้ายละ
ครับ
ลูกค้าก็ถูกใจ happy นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่มากครับครับสวัสดีครับผม
ครับครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาที่บ้านมานั่งทานกันเขาเขาสนใจก็จะแนะนำต่อๆไปครับขอบคุณครับผม
ครับ ขอบขอบพระคุณมากเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผมนะฮะพอดีช่างผอมก็เป็นมือกล้องด้วย
ครับ
แล้วก็ทำงานด้วยนะครับผมนะครับ ก็ตัวนี้ก็พอดีไอ้หำจบยังจบยัง
จบแล้ว
จบแล้วตอนนี้ขั้นตอนอะไรเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ขั้นตอนอะไรเนี่ย
ครับ
ฮะ
ทำความสะอาดครับ
ขั้นตอนเราอ่านครับอันนี้ก็เช็ดล้างพื้นแล้วก็เก็บสีสีขาวที่บางทีเราไปทำแล้วก็อาจจะไปโดนมือโดนไม้กันก็เก็บให้ลูกค้านะครับผมนะฮะแล้วก็เน้นความสะอาดเป็นหลักแล้วก็ความแข็งแรงแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลโอเคนะครับก็ขอฝากโครงหลังคาสวยๆเอาไว้ให้เป็นทางเลือกด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ให้ดีเพื่อจะไม่พลาดคลิปหลังคาสวยๆนะครับก็ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีสวีดัสครับผม